ปกติ Minecraft จะมีหัวใจแค่ 20 ดวงนะครับ แต่ว่าหัวใจที่ผมมีให้กับท่านผู้ชมนั้นมีเท่านี้เลยนะครับ โยแล้วทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Filllykung กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้เนี่ยก็เป็นอีก9โมงเช้าหนึ่งนะครับ ที่เราได้เจอกันใหม่กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมก็วันที่แล้วเพิ่งพรีวิว mod ไปวันนี้ mod รีวิวกันบ้างนะครับผมโอเค วันนี้เนี่ยก็มี mod เกี่ยวกับเรื่องของแตงกวาทะเลมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมได้รู้จักกันนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก่อนที่ผมจะเข้าไปในช่วงของการรีวิว mod อันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นี้ด้วยนั่นเองนะครับที่ได้บอกว่าเอ้ยอยากเห็นเรื่องของ crafting recipe นะครับจริงๆ อันเนี้ยผมเคยเก็บข้อมูลคลิปไหนจำไม่ได้นะครับจำได้ว่านานมากแล้วนะครับผมที่ผมลองทำ survey นิดนึงนะครับแต่รู้สึกว่าผลสรุปตอนนั้นรู้สึกว่าคนหลายคนจะไม่อยากดูตัวของ crafting recipe แบบเต็มๆนั่นเองนะครับเพราะรู้สึกว่าอาจจะเสียเวลาคนดูไปหน่อยนะครับแต่เอาเป็นว่า เดี๋ยวเรามาลองในคลิปนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมบอกกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองบอกแบบคร่าวๆนะครับอาจจะประมาณลองประมาณ4คลิป5คลิปอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดูกันก่อนนะครับไม่รู้ work กันหรือเปล่าก็อย่าลืมบอกคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับผมโอเคมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งสำหรับตัวของแตงกวานะครับผมจะต้องขออนุญาตแบ่งเป็น3จำพวกตามนี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งจำพวกแรกนะครับจะเอาไว้ ไอตัวของอันนี้จะไปเพิ่มหัวใจจำพวก2ไว้เพิ่มหัวใจทองแล้วก็สุดท้ายคือล้าง buff นะครับแล้วก็แน่นอนครับผม รีวิว mod ทีไรฝนตกทุกทีเหมือนเดิมเลยนะครับผมไม่รู้ทำไมขยันตกกันจริงๆนะครับแต่ทีนี้เวลาเราจะสร้างพวกนี้นะครับเราจะต้องมีตัวของดาว Pickle Star กันก่อนนะครับซึ่งก็สามารถสร้างโดยตามนี้เลยนั่นเองนะครับใช้ Nether Star กับตัวของ Sea Pickle นะครับแล้วก็ไอตัวของฐานอันนี้ก็คือแค่เปลี่ยนฐานรอบๆไอตรงกลางเฉยๆนั่นเองนะครับนี่แค่นี้จริงๆนะครับผมส่วนทีนี้วิธีสร้าง2อันนี้มันจะแปลกนิดนึงนะครับโดยที่ว่าคุณจะต้องเปลี่ยนไอตัวของไอ รอบๆอันนี้ให้กลายเป็น Golden Apple แทนนะครับทั้ง2อันเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อันสุดท้ายคือใช้นมแค่นั้นเลยครับ ไม่ยากเท่าไหร่ครับสำหรับอันสุดท้ายนั่นเองนะครับผมทีนี้ถามว่ามันเพิ่มยังไงนะครับอย่างแรกเลยก็ต้องเข้า game mode Survival นะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าผมไม่สามารถให้ท่านผู้ชมเห็นหัวใจได้ mod นี้การรีวิวนี้นี่ไม่เห็นภาพแน่นอนนะครับผมซึ่งอย่างแรกเวลา hunger เต็มกินได้นะครับผมอ๋อจะว่าไปมันมีการเพิ่ม hunger ให้ด้วยนั่นเองนะครับก็วิธีการเพิ่ม hunger ก็คือตามที่ผมโชว์ตอนนี้เลยนั่นเองนะครับผมเวลากินเข้าไปปุ๊บหัวใจของคุณก็จะเพิ่มมานั่นเองนะครับอย่างเมื่อกี้มันขอเพิ่ม10 ดวงนะครับผมแล้วก็ถ้ากินอันนี้เข้าไปนะครับมันก็จะเพิ่มเข้าไปอีกให้มันกลายเป็นแบบเต็มหลอดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมทีนี้อันนี้มันเพิ่ม15 ดวงงั้นอันนี้มันจะมีแถบตรงนี้ขึ้นอีกนิดนึงครับก็คือแถบตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายครับ Insane Pickle นะครับเพิ่ม20 หัวใจนะครับผมมันก็จะเพิ่มทั้งหมด20 หัวใจแบบนี้เลยนั่นเองนะครับแล้วอะไรเนี่ยคุณโผล่มาได้ไง คุณนี่เสียมารยาทจริงๆผมรีวิว mod อยู่รู้ไหมฮะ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 ตายสักทีตายสักทีผมขอร้องอ่ะผมจะไปรีวิว mod ต่อคนดูรอผมอยู่นั่นแหละครับเรียบร้อยโอเคทีนี้ต่อไปนะครับ Facial กับไอตัวของ Preposterous Pickle นะครับเมื่อคุณกินเข้าไปนะครับคุณก็จะได้หัวใจทองเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับท่านผู้ชมเพิ่มมาแถบหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าคุณกินอันนี้เข้าไปนะครับมันจะเพิ่มเป็น2แถบแทนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมตามนี้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ cleansing pickle ก็คือล้างไอตัวของ pickle ออกให้หมดนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ทีนี้ท่านผู้ชมอาจจะเริ่มมีคำถามอยู่ในหัวกันบ้างแล้วนั่นเองนะครับตรงที่ว่าอย่างแรกเลย ในส่วนของ pickle นะครับ ผมจะเอาไอตัวของ absurd pickle มา2อันละกันนะครับท่านผู้ชม ทีนี้บางคนจะสงสัยนะครับว่าแบบเอ้ยถ้าผมกินไออันเนี้ย2อันอ่ะมันจะเพิ่มเป็นหัวใจ10ดวงตรงนี้หรือเปล่านะครับซึ่งคำตอบจริงๆแล้วอ่ะมันคือไม่ใช่นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูตอนนี้เลยนั่นเองนะครับคือ ถ้ากิน5ดวงอ่ะยังไงมันก็ขึ้นแค่5ดวงแบบนี้เลยนั่นเองครับคือมันล็อกเลขไว้เลยนั่นเองนะครับผม ทีนี้คำถามที่2ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยเหมือนกันนั่นเองนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเรากินไอตัวของ pickle สมมติอ่ะกินระดับสูงสุดแล้วแล้วเราไปกินอันเนี้ยหัวใจเราจะลดหรือเปล่านั่นเองนะครับซึ่งอันนี้โดยส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับเพิ่งคิดได้สดๆเมื่อกี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่าอย่างแรกผมกินมาแล้วนะครับแล้วก็อันที่2กินเข้าไปครับผม คำตอบคือลดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็เล่นก็อย่าลืมระวังระวังกันด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ลองให้เห็นกันแล้วนะครับก็แนะนำว่าอย่าซนแบบผมเลยนั่นเองนะครับซนตอนนี้ได้แต่ว่าผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมได้เสียใจทีหลังนั่นเองนะครับผมรักคนดูนะครับผมก็แต่ที่จริงวันนี้ตอนนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วนั่นเองนะครับก็บอกว่าจะชอบ mod นี้นั่นเองนะครับเป็น mod เล็กๆที่จริงอันนี้ผมว่าที่จริงมันก็เรียกว่า mod เล็กๆได้นะครับไอเทมค่อนข้างน้อยแต่ว่า variation ในการเล่นค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนั่นเองนะครับเป็น mod ที่ใช้ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมก็ถ้าหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe <laughs> โอ้ my god ลิ้นพันกันเลยทีเดียวนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนั่นเองนะครับแล้วสุดท้ายอย่าลืมไปแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนั่นเองนะครับบางคนที่หัวใจน้อยเกินหรือว่าคิดว่าแบบเฮ้ยหัวใจมันน้อยเกินอ่ะใน Minecraft อ่ะกินไอตัวของ pickle อันนี้เข้าไปผมรับประกันเลยครับใจโตกันเลยทีเดียวนะครับผมหัวใจหลายเม็ดหลายดวงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แน่นอนนะครับผมก็มีคำถามมาฝากท่านผู้ชมกันด้วยนั่นเองนะครับก็คือสิ่งที่ผมได้พูดตอนต้นคลิปนั่นเองนะครับท่านผู้ชมชอบไม่ชอบยังไงบอกกันด้วยนะครับผมช่วยๆกันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกที่วันพรุ่งนี้ตอนกี่โมงครับ9 โมงเช้านั่นเองนะครับผมอย่าลืมกลับมาดูคลิปของผมใหม่กันด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันครับผมสวัสดีครับ โอ้เฮ้ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ